ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ท่าเรือเกาะกูดเอ็กเพรสนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะกูดนะครับผมระยะเวลา สามวันสองคืน โดยที่เราจะใช้บริการของเกาะกูดเอ็กเพรสค่าบริการคนละ สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถ คืนละ ห้าสิบ บาทเนาะเราไป สามวันสองคืนก็ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อตั๋วเรือด้านในนะ ไปกัน ติดต่อรับตั๋วครับ แล้วนี่นะครับ ตั๋วของเราได้แล้ว ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วเอาสัมภาระให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาเลือกที่นั่งได้เลยนี่ นะครับ ก็คือใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับในการเดินทางไปเกาะกูดเนาะที่นั่งก็สบายเลยแหละเนาะก็มีชูชีพมีอะไรให้โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าที่นั่งกันเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงยังเกาะกูดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นรถนะครับไปยังที่พัก ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ว่า เขาจะบอกเราว่าเราขึ้นรถคันไหนนะครับผมโอเคปะ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่เกาะกูดรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะเดินลงไปเพื่อเช็คอินนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินไปที่ห้องพักของเรา ห้องพักของเราเป็นโซนนี้ครับ garden นี่วิวสวนเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เก็บของเก็บอะไรเสร็จแล้วเราก็จะ ไป เดินเล่นชิวๆที่ชายหาดนะครับ และนี่นะครับห้องพักของเราเป็นแบบ deluxe garden view นี่ห้อง เอ เก้า เลยนี่นะครับด้านหน้านะครับมีเปลให้เรานอนด้วยนี่ ก็คืออยู่ใกล้แบบว่าเดินลงไปชายหาดนิดเดียวเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูห้องด้านในกัน อันนี้นะครับห้องพักของเราครับผม ดีงามมากๆเลย นี่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบนะครับนี่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า โอ้ห้องน้ำนี่ก็แบบนะ กว้างมากๆนี่โอเค และนี่นะครับทริปเกาะกูดของเราเป็นอะไรที่แบบว่าพายุเข้านะครับคลื่นแรงมากๆสะพานของเกาะกูดรีสอร์ทก็แบบหลุดเลยขาดเลยนะครับนี่ตรงนู้นนู่น ก็คือที่เราทำได้ก็คือแค่มากับเก็บภาพบรรยากาศทั่วๆไปแค่นี้เองอ่ะดูดิ ดู คลื่นซัดแรงมาก เนาะก็ เราเก็บอะไรมากไม่ได้ขนาดเขาเล่น ซัพบอร์ด เล่นอันนั้นอะ คลื่นมันแรงมากๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยดูดิ เห็นปะแล้วฝนก็ตกตลอดนี่นี่ฝนก็กำลังตกอีกแล้วเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราคงไม่ได้ไปไหนแล้วครับเราก็คงจะไปหาอะไรทานของที่พักเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีเพราะตอนนี้ฝนตกแล้วครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าด้านในกันดีกว่า และเช้านี้นะครับบรรยากาศดีมากฝนไม่ตกนะคะผมเพราะว่าตกไปเมื่อวานแล้วแล้วก็นี่ สะพานที่เราเดิน นี่นะครับสะพานที่เราเดินพอเดินไม่ได้นิดเดียวนี่ครับว่าอันนี้คือ มันไม่สามารถเดินไปได้แล้วทุกคน คือการมาเที่ยวทะเลช่วงหน้ามรสุมหรือว่าช่วงที่พายุเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะดูดิแล้วดูคลื่นดิมาแรงมากอะดูดิ และตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับจากเกาะกูดรีสอร์ทนะครับผม บรรยากาศที่นี่ชิลมากๆ เป็นอะไรที่แบบว่าใช้ชีวิต slow life ได้แบบดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้ามาพักอ่ะให้มาสักสามวันสองคืนนะครับ มันจะได้แบบเก็บบรรยากาศเก็บอะไรได้หมดเลย แต่แต่ของเรานะครับ เรามาพักที่ เกาะกูดรีสอร์ทนะครับ แค่คืนเดียว แต่ว่า จะบอกว่าที่เกาะกูดรีสอร์ทนะครับก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะมาไม่ตรงช่วงอ่ะ แต่ว่า บรรยากาศมันได้มันฟินมากๆเลยครับ กับเหมาะกับการมาใช้ชีวิต slow life เนาะ โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปยัง Escape นะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ Escape Life เกาะกูดแล้วนะครับ นี่สถานที่ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเพราะว่าแอดมินเพจนะครับโด่งดังมากในโลกโซเชียลเนาะ ที่บอกว่าอะไรอ่ะจะให้เข้าพักฟรีนะครับถ้าเกิดว่าว่ายน้ำมาจากทะเลอันดามันอยู่ติดป่าชายเลนเลยนะครับแล้วก็ตอนเราก็จะเข้าไปเช็คอินกันครับผมไป ตอนนี้นะครับเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะครับแว้นไปเที่ยวกันรอบๆเกาะกูดเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่น้ำตกคลองเจ้านะครับ น้ำตกที่เขาบอกว่าตอนนี้น้ำเยอะมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปที่ร้านนุชชี่ซีฟู้ดเขาบอกว่าร้านนี้นะมาแล้วห้ามพลาด เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เอ้าอะไรวะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ดีๆครับ ตั้งใจจะไปน้ำตกคลองเจ้า มาเจอทางขาดตรงนี้ คือเรามาผิดทางอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องแบบขี่ย้อนกลับไปนะครับแล้วพอเจอสามแยกใช่ไหมเราจะต้องเลี้ยวขวาไปเนาะ ถามพี่เขา นี่เนาะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเนี่ย จุดสิ้นสุดสายทาง เนาะ แต่ว่าเราไม่รู้นะครับโอเคปะเราจะไปดูวิถีชีวิตของชาวประมงของที่นี่นะแล้วก็ทานอาหารที่ร้านนี่เลยครับผมนุชชี่ซีฟู้ดซึ่งเขาบอกว่าถ้ามาเกาะกูดแล้วไม่ได้ไปทานร้านนี้นะเหมือนมาไม่ถึงอ่ะคือเป็นอีก signature หนึ่งของที่นี่เลยนะครับผม
ใครที่มาเกาะกูดเนี่ยห้ามพลาดมาร้านนุชชี่ซีฟู้ดเลยนะ เจ้าของน่ารักมากๆเลย เป็นกันเองสุดๆ และที่สำคัญอ่ะอาหารเนี่ยรับประกันความสด เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาออกเรือไปหากันเองเลย เราว่าวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ภาพความสุขของชุมชนที่น่ารัก เสียงของคลื่นและสายลม บรรยากาศที่สวยงาม และวิถีประมงพื้นบ้านที่ออกหากินเนี่ยมันยังคงอยู่ ทำให้วิถีชีวิตของคนบ้านอ่าวใหญ่ดูน่าค้นหา หลังจากทานอาหารเสร็จเนี่ย เราก็ไปเดินเล่นรับลมชมวิว แถวแถวหมู่บ้านชาวประมง จนไปเจอคุณลุงเนี่ยกำลังแกะปูออกจากอวน คุณลุงเนี่ยเขาออกเรือไปหากันมาเอง แล้วว่าความสุขเล็กๆอ่ะหาได้รอบตัวที่นี่นะ บ้านอ่าวใหญ่จังหวัดตราด
เดี๋ยวเราก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ ไปกันดีกว่า โอเค ไปเลย แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่น้ำตกคลองเจ้ากันแล้วนะ ที่นี่เปิดแปดโมงนะครับ แล้วก็ปิดห้าโมงเย็นนี่ เส้นทางการเดินก็ประมาณนี้เลย พี่ด้านหน้าเขาบอกเราว่าเดินประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ แต่เนี่ยคือเราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วอ่ะเขาบอกว่าตอนเนี้ย น้ำเยอะมากแล้วก็สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปรอดูกันนะว่าน้ำตกคลองเจ้าที่เกาะกูดเนี่ยจะสวยจริงหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราพาเดิน เข้าไปข้างในครับผม
เปิดตรงนี้ให้ น้ำตกคลองเจ้าเนี่ยเป็นน้ำตกที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่หนึ่งของเกาะกูดเลยนะ ที่เขาว่ากันว่าถ้าใครที่มาเที่ยวเกาะกูดแล้วไม่ได้ไปน้ำตกคลองเจ้าเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงเกาะกูด เดินเข้ามาไม่ไกลเลยอ่ะยังไม่ทันหายเหนื่อยเราก็ถึงละบรรยากาศดีดีร่มรื่นสุดๆและที่นี่นะเขาบอกว่ามีน้ำไหลตลอดทั้งปีแต่ถ้าจะให้สวยจุใจกว่านี้ให้มาช่วงฤดูฝนแบบเรานะ และที่นี่ก็จะมีจุดกระโดดน้ำสำหรับคนที่ชอบความท้าทายให้กับชีวิต ที่สำคัญที่สุดเราว่าบางมุมของที่เนี่ยดูๆไปอ่ะถ่ายรูปออกมาเหมือนน้ำตกที่บาหลีเลยอะแก ส่วนตอนเนี้ยถ้าใครยังไม่มีเงินไปต่างประเทศอ่ะ ก็มาเที่ยวที่น้ำตกคลองเจ้าก่อนละกันเราว่า feel มันได้เหมือนกันเว้ย ประมาณสักห้าโมงเย็นอ่ะเราก็แว้นกลับมายังที่พักที่ Escape Life เกาะกูด พี่พนักงานก็เอากระเป๋าเข้ามาเก็บไว้ให้เราในห้องเรียบร้อยละ เราอ่ะพักห้อง เอ หนึ่ง ติดริมน้ำสามารถเปิดประตูกระจกออกไปนั่งรับลมได้เลยนะ
และนี่นะคะห้องพักของเรา โอ้โห ดีงามสุดๆเลย เป็นห้องกระจกด้วยนะ มองเห็นน้ำด้วย นี่ เปิดประตูมาก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับ โอ้อันนู้นมีเรือคายักให้เราพายด้วยนะ
แล้วก็หลังจากถ่ายรูปมุมสุดฮิตภายในห้องเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราก็เตรียมตัวที่จะไปพายเรือคายักกับพายซับบอร์ดก่อน ซึ่งบรรยากาศที่นี่อ่ะดีมากๆเลยนะ ส่วนเราเนี่ยพอได้มาลองพายซับบอร์ดแล้วอ่ะเราว่ามันสนุกกว่ากันเยอะเลยแก พอพายได้สักพักอ่ะมันก็ได้เวลาอาหารเย็นเว้ย ถ้ามาที่นี่แล้วอ่ะห้ามพลาดเซตหมูกระทะเลยนะ รสชาติดีงามอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ น้ำจิ้มเนี่ยถ้าใครกินไม่พอก็เติมได้ไม่อั้นเลยนะ น้ำซุปเนี่ยถ้ามีหมูสับอ่ะเป็นต้มจืดได้เลย เพราะมีทั้งแครอทมีทั้งอะไรมาให้ครบ ทานเสร็จเราก็จะเข้าห้องพัก ตื่นเช้ามาตั้งใจว่าจะไปพาย SUP board แอคท่าถ่ายรูปเท่ๆไว้อัพลงโซเชียลกันสักหน่อย แต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องอะเนาะ พอมาถึงห้องอาหาร ที่นี่เขาก็จะมีให้เราเลือกทานเลยนะว่าใครอยากทานอะไร แล้วเชฟเขาก็จะทำมาให้เราแบบร้อนๆเลย ส่วนเราอะเลือกเป็นเซตหมูปิ้งกับไข่กระทะ หน้าตาน่าทานมากๆและมุมถ่ายรูปที่ห้องอาหารเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยนะ จะมานั่งชิลๆแอคท่าถ่ายรูป นั่งอ่านหนังสือโง่ๆกันสักหน่อยก็ได้นะ ส่วนพนักงานที่เนี่ยบริการดีๆ โดยเฉพาะน้องแมว มาเพียบเลย ตอนเนี้ยเราก็ได้เวลามาพาย SUP board กันแล้ว feel บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยเราว่าลมแรงกว่าตอนเย็นน่ะทำให้เวลาพายเนี่ยต้องใช้แรงมากขึ้น เพราะว่าลมมันจะต้านเรา แต่ว่าแสงดีกว่ามากๆ แล้วก็ร้อนเลยจ้า หลังจากพาย SUP board เสร็จได้รูปตามที่ต้องการ เราก็เข้าไปเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางจาก Escape Life เกาะกูดมาที่ท่าเรือบุญสิริเนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาที ผ่านโค้งผ่านความลาดชัน โอ้นั่งหลับไปหลายตลบกว่าจะมาถึง
เราก็มาถึงที่ท่าเรือบุญสิริแล้วนะครับ ก็คือกำลังจะเดินทางกลับฝั่งเนาะ ก็คือมาแลกตั๋วนี่นะ แล้วก็ขึ้นเรือกันดีกว่าครับ ก็จบทริปสามวันสองคืนของเราที่เกาะกูดเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามเราด้วยนะครับผม แล้วรอดูกันว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันครับ โอเค บ๊ายบาย